Advice อุดรสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละจำไม่ได้ แต่อันนี้เราจะมาดูคอมประกอบนะครับ เครื่องนี้ในโทนสีขาว เป็นเครื่องขนาดไซส์ไมโครนะครับ เคสของทางซึนามิตัวเล็กตัวไมโคร เป็นทรงตู้ปลานะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ครับ ในส่วนของสเปคจะเป็นตัว i5 Gen 14 นะครับ ตัว Generation ใหม่ของ Intel 14500 นะครับ เมนบอร์ดเป็น B760 ตัว Series Pro นะครับ RS ของทาง ASRock แรมตัวเครื่องนี้เป็นของ ADATA สีขาวเนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่าไฟเป็น RGB นะครับ ตัว XPG ตัวนี้ 32 จิกนะครับ ใส่มา 4 แถวแถวละ 8 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเป็น RTX 4060 ของทาง Gigabyte ในซีรีส์ Aero มันจะเป็นสีออกขาวๆนะ เป็นขาวๆเงินๆนะครับก็จะมีไฟตรงนี้เป็นแถบสีน้ำเงิน ทางนี้เคสตัวนี้ลูกค้าต้องการสเปคไม่สูงมาก แต่เน้นให้สวยงาม เน้นสวยครับ เน้นเข้าคอนเซปต์แล้วก็เกมไกลเล่นอะไรไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้ ตัวชุดน้ำจะใช้เป็นของ Cooler Master นะครับ เป็นขนาด 240 ml ตัวนี้ด้านบนเป็นไฟ RGB ปรับได้ แต่อันนี้เขาปรับเป็นโทนขาวไว้นะครับ ตัว Power Supply 650 วัตต์ของทาง MSI ตัวส่วนในส่วนของ SSD ใส่ไป1 TB นะครับ ก็รองรับการอัปเกรดเพิ่มถ้าไม่พอนะครับ นี่ดูกันชัดๆเลยเป็นแบบนี้ และนี่คืองานประกอบของทางร้านนะครับ ประมาณอย่างนี้เลย สายเก็บอะไรให้ เน้นสวย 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 ใช้งานสเปคไม่สูงมากนะครับ ก็ถ้าเครื่องนี้รวมเบ็ดเสร็จจบไปอยู่ที่ประมาณ 38,000 ประมาณนี้ประมาณ 38,000 บวกลบนะครับ นิดหน่อย ก็ถ้าใครสนใจคอมประกอบนะครับ แวะมาที่ Advice อุดรได้นะครับ ผม จัดพวกสเปค high-end นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับ ใครสนใจแวะมาได้นะครับ Advice ตรงข้ามเจริญโฮเทลนะครับผมไว้ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า